สิ่งหนึ่งในเกมที่สร้างออกมาและใช้งานได้ตรงตามการออกแบบมากที่สุดนั่นคือ Multi-Tool โดยเฉพาะเมื่อใส่กับหัว Tractor Beam นะครับ ใน patch ปัจจุบันนะครับที่ผู้เล่นสามารถทำลายยานขนส่งสินค้า และขโมยกล่องสินค้าของยานลำนั้นได้ Tractor Beam จึงมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เพราะมันคือตัวช่วยที่ให้ผู้เล่นสามารถขนกล่องสินค้าได้อย่างรวดเร็ว และสะดวกมากยิ่งขึ้น แต่การใช้ Tractor Beam ใน patch ปัจจุบันนะครับ มันยังมีขีดจำกัด คือถ้าต้องการจะยกร่างของผู้เล่นนะครับ จะต้องทำให้คนคนนั้นสลบก่อน ถึงจะยกร่างกายของคนนั้นได้ และกล่องสินค้านะครับ จะต้องมีขนาดไม่เกิน หนึ่ง เอส ซี ยู ดังนั้นใน patch สามจุดหนึ่งเก้า ทีมงานจึงได้ใส่อุปกรณ์ใหม่เข้ามา นั่นคือ Industrial Tractor Beam ซึ่งตอนนี้นะครับมันยังไม่มีชื่อที่เป็นทางการ ปืนกระบอกนี้คือ Tractor Beam ขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างเหมือนปืนไรเฟิล สามารถยกยานขนาดเล็ก เช่น Aurora Nox Dragonfly มันก็สามารถยกได้เช่นกัน แต่ว่า Industrial Tractor Beam ก็ยังไม่แรงเท่ากับ Tractor Beam ของ เอส อาร์ วี ที่สามารถลากยานขนาดใหญ่ได้ และยังสามารถดึงคนหรือ เอ ไอ ที่ยังไม่สลบได้อีกด้วย สำหรับ Tractor Beam ของ Multi-Tool ที่มีในเกมอยู่แล้ว ทีมงานจะเพิ่มขีดความสามารถให้มากขึ้น โดย Tractor Beam จะสามารถทำการถอดและติดตั้งโมดูล จรวด ปืน และกิมบอลขนาดไม่เกินไซส์สองได้ หมายความว่าใน patch สามจุดหนึ่งเก้า เราจะสามารถชำแหละยานอวกาศของผู้เล่นคนอื่น หรือ เอ ไอ ที่เสียหายได้ โดยการใช้ Multi-Tool Tractor Beam หรือ Industrial Tractor Beam ได้ แต่ตรงนี้ต้องระวังกันหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้ายานของผู้เล่นคนนั้นยังเป็นสีขาวสีฟ้าอยู่ ผู้เล่นที่ไปถอดชิ้นส่วนยานของเขาจะติด Crime Stat ได้ และอีกอย่างที่สำคัญคือ หากเราต้องการถอดอุปกรณ์ของยานลำนั้น เราจะสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อเจ้าของยานทำการปลดล็อกยานแล้วเท่านั้น เราถึงจะถอดอุปกรณ์ได้ สำหรับวัตถุประสงค์หลักในการเพิ่มขีดความสามารถของ Tractor Beam นี้ไม่ใช่เพราะการซาเวจเท่านั้น แต่เพื่อความยืดหยุ่นในการเล่นเกมด้วย เช่น หากเราไปเจอแร่ที่ดีๆนะครับ เราอาจจะต้องการเปลี่ยนโมดูลหรือการเปลี่ยนหัวขุด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขุดทันที เพราะว่าถ้าเรากลับไปเปลี่ยนหัวขุดที่สถานี เราจะต้องเสียเวลาไปกลับ เมื่อเรากลับมาแล้วเราอาจจะไม่เจอแร่ก้อนนี้ก็ได้ เพราะว่าเราอาจจะลืมสถานที่นี้ไปแล้ว และในกรณีที่เป็นยานรบนะครับ ไม่ว่าจะขนาดใด หากมีอุปกรณ์เสียหาย เราก็สามารถทำการถอดอุปกรณ์ใส่ใหม่ได้เลยในทันที หรืออย่างในตัวอย่างนี้นะฮะ ที่มีการยิง Starfarer เพื่อขโมยถังน้ำมันของยานลำอื่นมาติดยานของตัวเอง ก็สามารถทำได้เช่นกัน ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า Tractor Beam จะถูกเพิ่มขีดความสามารถมากขึ้น ให้สามารถทำการถอดและติดตั้งอุปกรณ์ของยานได้ แต่ต้องไม่เกินไซส์สอง และจะมีอุปกรณ์ใหม่ชื่อว่า Industrial Tractor Beam เข้ามาด้วย ซึ่งทั้งหมดจะมาใน patch สามจุดหนึ่งเก้า ครับ หากท่านใดยังติดขัดหรือสงสัยอะไรในตัวเกม Star Citizen สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม Star Citizen Thailand หรือจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เลยครับ สวัสดีครับ